สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาต่อกัน EP 2 นะทุกคน วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาข้าวเจ้าสดค่ะ มะลิสดเลย ไปขายต่อจาก EP ที่ 1 เมื่อตอนเที่ยงนะคะทุกคน มาตามมามี้ Oscar มาเลย ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์นะ ฝากด้วยกดติดตามด้วยนะ ช่องของมามี้ Oscar นะคะทุกคนค่ะ อัปเดตราคาข้าวเนี่ยทุกคนค่ะ มาถึงลานแล้วนะ เราจะต้องเข้าไปชั่งน้ำหนักเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ ชั่งน้ำหนักคนก็ต้องลงนะ มามี้ Oscar ขออนุญาตลงนะคะ ไปค่ะ เราจะมาดูกันว่ารถคันนี้ของมามี้จะได้กี่บาท ดูทุกคน เม็ดข้าวสวยๆ แบบนี้เลยนะ สำหรับใครที่ถามมาว่า ตอนนี้ขายข้าวเจ้าอะไร ขายราคาไหน วันที่เท่าไหร่ บอกเลยก็คือวันที่ 13 วันเสาร์ที่ 13 เดือนกันยายน ปี 2568 ค่ะทุกคนค่ะ เปิดมาได้ 4-5 วันแล้ว ตั้งแต่ประมาณวันที่ 9 นะคะ ที่ร้านรับซื้อข้าวแถวบ้านของมามี้ Oscar เปิดนะคะ นะ วันนี้มามี้ก็ได้มาขายข้าวสุกนะคะ เป็นข้าวเจ้าดอ มะลิดอนะคะทุกคนค่ะ ทางอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ทางป่าปาก ทางมหาชัย ทางหยังนี่ปลูกกันหลายนะทุกคนค่ะ ข้าวแบบนี้เลย เม็ดสวยๆ แบบนี้ คันรถคันนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือต่อจาก EP แรกเนาะ เราออกมาเที่ยงตรงจากบ้าน จากทุ่งนานะคะ ออกมานะคะ เบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะคะ อันนั้นคืออัปเดตนะคะ ซาวด์เช็ค ซาวด์เช็คนะคะ ให้เบิ่งว่าเนี่ยมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆ เที่ยงกว่าๆ นะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ เม็ดข้าวกวาดกวาดกัน อุ้ย คนมาขายหลายหลายนะ คนมาขายเยอะจริงๆ ทุกคนค่ะ คือเพิ่งออกไปสี่ห้าคันนะคะ นี่ค่ะทุกคน เบิ่งภาพบรรยากาศนะคะ ซอยกันค่ะ ซอยกันนะคะ ทีนี้ทางพื้นที่ของทุกคนสุกกันแล้วหรือยังนะคะ สุกกันแล้วบ่ เกี่ยวกันแล้วไปนะคะ ทางนาหว้า ทางนครเป็นใดนอนะคะ ทางสกลพังโคนเป็นใดนะคะ พรรณานิคมเป็นยังไงนะคะ เกี่ยวกันหรือยัง หรือว่าพี่น้องทางพื้นที่อื่นๆ เกี่ยวกันหรือยัง อันนี้เป็นข้าวนาปีนะทุกคนค่ะ ข้าวอายุสั้น ข้าวอายุสั้น ใครที่เคยติดตามหม่ามี้ Oscar จะทราบนะคะว่าแถวบ้านของหม่ามี้ Oscar เนี่ยก็จะใส่ข้าวพันธุ์นี้กันเยอะนะคะ บางคนก็สิเอิ้นข้าวน้ำย้อย ทางนี้ทางนาแกทางหยังเนาะค่ะ ข้าวแบบว่าเขียวๆ แน่ ปนๆ เหลือง ปนๆ เขียวๆ แน่นะคะ นะ นี่ค่ะทุกคน ดูใกล้ๆ ซูมให้ดูใกล้ๆ จ้า ได้แผลสวยๆ ซะละเนาะ ได้ไปเคลม อันได้ไปเคลมประกันซะละเนาะวันนี้
นะคะ ภาพบรรยากาศนะทุกคนค่ะ ถ่ายเอาแบบเรียลไทม์นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันหมดรถคันนี้นะคะ มามี้สิได้เงินจักบาท อ่ะ เบิดแล้วค่ะ ไปค่ะ ก่อนจะกลับเราก็ต้องไปชั่งนะคะ ชั่งรถเปล่าทีนี้เนาะ หลังจากเอาข้าวลงเสร็จก็กลับไปชั่งนะคะ แล้วก็คำนวณดูเงิน นี่นะคะ อ่ะ จอดนะ ได้แล้ว ได้แล้ว ทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ ไปค่ะ ไปค่ะ ไป วันนี้มามี้น่าจะได้เกี่ยวสองรอบนะคะ อันนี้คือรอบเช้านะคะ มาขายช่วงเที่ยงๆ นะคะ เดี๋ยวจักประมาณอีกตอนบ่ายๆ นะคะ ก็จะขายอีกรอบหนึ่ง อ่ะ นับเงิน นับเงิน นี่คือการลงทุนระยะยาว อ่ะ ดูนะคะ ทุกคนค่ะ ดูนะ นี่คือช่วงเวลาที่เข้านะคะ เข้าก็คือเที่ยงกว่าๆ อย่างที่มามี้ได้นำเรียนไปเนาะ ความชื้นอะไรก็ไม่ได้หักนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นราคานี้นะ ปริมาณสินค้าเท่านี้ ราคาทางบ้านมามี้ Oscar จะเรียกว่าหมื่น หมื่นละ 165 บาท 10,000 ก็คือ 12 กิโลนะคะ 12 กิโล 165 บาท ถ้าเฉลี่ยเป็น ไม่ใช่สิ หมื่นละ 165 บาท ถ้าคิดเป็นกิโลก็กิโลละ 13 บาท 75 สตางค์ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ได้เงินแล้วนะคะ พอได้ใส่ค่าปุ๋ยอยู่บ่คะ อ่ะ เดี๋ยวเราทีนี้ เราจะมาลุ้นกันว่าตอนบ่ายราคาจะขยับขึ้นไหม แต่เมื่อกี้แบบแอบได้ยินมานะคะ แอบได้ยินมาว่าจะมีการปรับราคาขึ้นนะ เดี๋ยวเสร็จนี่ไปทุกคนค่ะ มามี้ Oscar ก็จะไปลุยต่อนะคะ อันทีมงานเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวบอกว่าขอพักเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันรอบเย็น คาดว่าประมาณบ่าย 3 เกือบบ่าย 4 นะคะ กะว่าน่าจะได้ไปขายอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวยังไงตามดูกันต่อนะทุกคนคะ มื้อนี้ได้เงิน 20,000 แล้วนะคะ
อย่าลืมคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะ และกดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะ